สวัสดีค่ะ สวัสดี ช่วงเช้าๆนะคะ พาพี่ๆ จะไปพากันไปออก ออกไปเดินเล่นนะคะ ออกกำลังกายช่วงเช้าๆนะคะ คุณพ่อก็เก็บขยะให้นะคะ
หญ้าก็ไม่ค่อยกินเลยครับ
<laughs> ไม่ค่อยกินหญ้าเลย
มันแก่มากครับ แก่จัดครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีหญ้าเลยครับ ไม่มีเลยครับหญ้า
หา หาหญ้ายากมากเลยนะคะ เอาคือถิ่มยังซี่นี่ มาลุงมาลังเต็มเลยนี่ เฮ้อ
บ่เอาแล้ว
เนาะวางสั่นละ มาเล่นละบ่ เสียวจังไหนเอา เอาสิเอาจังไหนเอา <laughs> เออ ก็รอคุณพ่อเก็บขยะให้เสร็จก่อนนะคะ อากาศก็ดีนะคะวันนี้ ไม่ ไม่ ไม่หนาวมาก ไม่ร้อนมากนะคะ
วันนี้ก็อากาศดีอีกวันครับ ไม่ค่อยหนาว
แม่วาสนาตื่นขึ้นมาก็กินเลยนะคะ แม่วาสนาของเรา ถอยมานี่เร็ว ให้พ่อเก็บขยะให้เร็ว
เก็บไปเก็บเอา
มาเร็ว มาเร็ว พี่พี่มายืนน้ำนองนี่เร็ว ให้พ่อเก็บขยะให้ก่อน
ไปหันหน้าไปแล้ว
มาเร็ว มา มาหาน้องเร็ว โอ้ย หวง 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 ไปเร็ว เอาไปใส่เอา เอาไปใส่เอา
ว้าวตีสามอันนี่นาตยา
พ่อเอาเลยเด้เฮ้ยเฮ้ย
นาตยา
ถอยไหมพ่อไปเอา
เอาวะเนี่ย
พ่อเอาเร็ว เอา บอกให้มา มาหาดอก มาหาดอกกันเลย
นาตยา
พ่อเอาเลยเด้สามอันน่ะนะพ่อเอาไปเลย โอ้ชิไปยืนพิงไฟ ไปยืนพิงไฟบ่ ฮะ มาแล้ว พี่พี่พี่ พี่พอดังไฟไปให้มา มาเร็วมา มายืนพิงไฟแล้วมา เขาก็มาเก็บ อ่า เล็มเก็บ ตรงที่ว่าเง่าสับปะรดตรงที่พ่อถากไว้ให้ ถากไว้นะคะ มาเร็ว โอ้โหได้ยางรถใหม่อีกแล้วรักของพ่อแล้วเด้อพ่อเอ้ย
เออมาพี่เลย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  มาเด้อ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 
ไปเร็วไปไป
นาตยานาตยา
ไปผิงไฟแล้วไป โอ้
มาเด้อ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 
โอ้เหมือนเขาเห็ด หวงคักขนาด ไม่ถือก็เตะเอามานะ อู้ ได้ไฟผิงเหรอเว้ย อย่าเอายางรถเขามาไก่เด้อใหม่เด้อยางรถอ่ะ
เอาบ่นี่เอาบ่นี่เอาบ่นี่
<laughs>
เอาบ่นี่น้อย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 
อู้พอเอาไปแล้ว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
เก็บเอาเก็บเอา
เอา
เก็บเอา เด้อมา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 เด้อ
เหลือพ่อลักยางรถไปแล้วเอาไปเลยพ่อไปเลยพ่อ พ่อไปเลยดูค่ะไป <laughs> พ่อไปเลยพ่อเอ้ยน้องเอาไปกันได้ดอกน้องรักก่อน น้องเอาไปก่อน เอาทั้งสามอันเลย นี่ เอาไปเลยเด้อ เอาไปเลยเด้อ มาเด้อบ่มาน้องเอาไปอีหลีเด้ เพียสามอันเนี่ย เร็วเร็วเร็วให้แม่วาสนาเด้อสนะอ่ะแม่วาสนาอ่ะ เอาไปเลยแม่วาสนา พี่น้อยบ่เล่นแล้วพี่น้อยบ่เอาแล้ว <laughs> โอ้ยยางเหมือนกวนพ่ออยู่ ถอยแล้วแม่วาดแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ลากมาน้ำยางรถ <laughs> เฮ้ยบ่ให้บ่ให้บ่ให้ นี่ก็บรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ ก็เป็นชีวิตประจำวันของเรานะคะ ตื่นขึ้นมาเราก็ต้องมาเก็บขยะให้เขานะคะ พาเขาไปอาบน้ำ พาเขาไปกินน้ำนะคะ แล้วก็เย็นมาเราก็ต้องเก็บขยะให้เขานะคะ รักษาความสะอาดให้เขานะคะ
มา มาเท่ามา มาเร็ว มาวาสนาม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 า
เอาเอาสิไปจังไหนเอาไม่วาดไปเร็วไปดีกว่าไปดีกว่าหนีพี่น้อยก่อน มินี่ไปด้วยเหรอคะ มิจะมินี่จะไปด้วยเหรอคะนั่นน่ะนับหนานับหนาขบวนเลยวะมาเร็วแม่วาดเร็วอู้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 สาวยางรถมาแล้วอู้
เร็วมาเร็วมาเร็ววาสนาเร็ว
มาเร็วแม่วาดเร็วไปไสนั่นน่ะเร็วเร็ว
มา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 
อือตัวใหญ่มากเลยนะคะแม่วาสนาเราอ้วนตุปุ
ไปใส่อีกนาตยา
คุณขึ้นไปแล้ว
เอาเอา
ผู้สาวลุยป่าเนาะยังก็ขึ้นไปให้จังสันน่ะนะฮะน้องสิขึ้นไปทางใดโอ้ยลักหนีเขาไปในป่าในดงเหรอโอ้ยอันนี้ก็เป็นที่อยู่ตอนกลางวันนะคะ ตอนกลางวันของแม่วาสนานะคะ เราจะไปดูเขาสีลงมาจากไหนเขาขึ้นไปเฮ็ดอีหยังยันลุ่มขยันตาเอตาเอขึ้นไปกินหญ้าบ่ดูเขาทำยางรถ <laughs> ได้มาแค่อันเดียวนะคะยางรถนี่แม่วาสนาเราใส่เบิ้งฟันเบิ้งใส่เบิ้งฟันเบิ้ง <laughs> โอ้ยอยากกินอยากกินโอ้ยยังให้กินเลยไปเหรอพ่อหนีเฮาเหรอพ่อเฮาหนีก่อนซะบ่หนีนาตยาซะบ่ ปะพอปะ ให้พี่นาตยาอยู่นี่ล่ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
บุกเขาป้าเขาดงเบิดเหรอ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ครอบครัวน้องนาตยาแม่วัฒนานะคะ ก็อย่าลืมฝากช่องเล็กๆของพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เมนเข้ามาเลยนะคะ คอมเมนต์ไหนหนูอาจจะไม่ได้ตอบบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้หนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไป <laughs> เอาแม่เอาพี่นาตยาออกมาก่อนนะคะ เข้าไปในป่าแล้ว <laughs> สำหรับวันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนค่ะ